พระท่ามะปราง พิมพ์ใหญ่เนื้อดิน ดินหยาบนิยม กรุวัดมะละกอ จังหวัดพิจิตร พระท่ามะปรางเนื้อดินถูกค้นพบในกรุวัดมะละกอ จังหวัดพิจิตร เนื้อพระกรุนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อโซนหยาบ มีเม็ดแร่ลอยเป็นเอกลักษณ์ของพระกรุเก่าวัดมะละกอเมืองเก่าพิจิตร และถือว่าเป็นพระท่ามะปรางอีกหนึ่งกรุที่ได้รับความนิยมเป็นสากล โดดเด่นที่เนื้อหาตามแบบฉบับพระกรุเนื้อดินเมืองพิจิตร พระท่ามะปรางองค์นี้สวย พิมพ์ใหญ่ ฟอร์มลึก คมชัด พิมพ์นิยมของกรุมะละกอค่ะ ปัจจุบันพระหาชมได้ยากมากแล้วนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในคอเซียนพระและคนพื้นที่กันหมด พระองค์นี้สวยแท้ดูง่าย เนื้อหยาบนิยม พุทธคุณสูง เยี่ยมยอดทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย และเป็นเมตตาเจริญรุ่งเรืองดีมาก พระสวยเดิมๆ หายาก น่าใช้ น่าบูชามากๆนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ